อันตรายของอินเทอร์เน็ต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงชื่อมิน อาศัยอยู่กับครอบครัวในเมืองใหญ่ มินเป็นเด็กฉลาดและช่างสงสัย เธอชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ วันหนึ่งมินได้รับแท็บเล็ตใหม่เป็นของขวัญจากวันเกิดมินดีใจมาก เธอเริ่มเล่นแท็บเล็ตทุกวัน มินเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงและคุยกับเพื่อนๆผ่านโซเชียลมีเดีย มินรู้สึกสนุกกับโลกออนไลน์มาก เธอใช้เวลากับแท็บเล็ตหลายชั่วโมงต่อวันบางครั้ง มินก็ลืมทำการบ้าน ลืมกินข้าวและลืมนอน พ่อแม่ของมินเริ่มกังวล พวกเขาพยายามเตือนมินว่าการใช้เวลากับแท็บเล็ตมากเกินไปนั้นไม่ดี แต่มินไม่ฟัง วันหนึ่งขณะที่มินกำลังเล่นโซเชียลมีเดีย เธอก็เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ดูน่าสนใจ ผู้ชายคนนั้นชื่อต้า ต้าเป็นคนร่าเริง พูดเก่ง และดูเป็นมิตร มินเริ่มคุยกับต้าทุกวัน พวกเขาคุยกันเรื่องต่างๆมากมาย มินรู้สึกสนิทกับต้ามาก เธอคิดว่าต้าคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ อยู่มาวันหนึ่ง ต้าขอให้มินส่งรูปส่วนตัวให้เขา มินลังเลอยู่สักพัก แต่เธอก็ตัดสินใจส่งรูปให้ต้า หลังจากนั้นต้าก็เริ่มส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมมาหา มินรู้สึกกลัว เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร มินตัดสินใจบอกเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ของมินโกรธมาก พวกเขาพามินไปแจ้งความ ตำรวจจับต้าได้ ต้าสารภาพว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ปลอมตัวเป็นเด็ก เขาหลอกเด็กหลายคนให้ส่งรูปและข้อมูลส่วนตัวให้เขา มินรู้สึกเสียใจมาก เธอรู้ตัวว่าเธอประมาท เธอไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ พ่อแม่ของมินให้อภัยมิน แต่พวกเขาก็เข้มงวดกับการใช้แท็บเล็ตของมินมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น มินก็เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เธอใช้เวลากับแท็บเล็ตน้อยลง เธอออกไปเล่นกับเพื่อน อ่านหนังสือ และทำกิจกรรมอื่นๆ มินมีความสุขมากขึ้น เธอก็รู้ตัวว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นสวยงามกว่าโลกออนไลน์มาก